มนุษย์ถูกสาปให้มีเสรีภาพ ฌอง ปอล ซาร์ต
You shall die. I am the storm that is approaching.
โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึง
เรื่องการดราม่าที่เกี่ยวข้องกับเกมนะมาถึงจุดกำเนิดเกมกันก่อนเลยครับคุณรุนว่าไง
คือเราก่อนที่จะไปจุดกำเนิดเกมนะเราต้องเข้าใจสิ่งที่เราต้องใช้เวลาเล่นเกมด้วยนะ
อืมอืมอืม
คือการเล่นมาทำความเข้าใจพฤติกรรมการเล่นดีกว่าว่ามันเป็นอะไรนะจริงๆแล้วการเล่นนะผมมันเป็นพฤติกรรมโดยธรรมชาติไม่ต่างจากการกินหรือการนอนเลยตั้งแต่เด็กนอกจากเราจะเล่นเพื่อความสนุกแล้วเรายังเล่นเพื่อเสริมสร้างกระบวนการของเราเคยไหมตอนเด็กๆอะนะเขาบอกว่าให้จับกลุ่มกันหรือให้คนนี้เป็นมดเป็นตึกเป็นอะไรแล้วก็โยนลูกบอลกันพอพูดเอ่ยชื่อสิ่งหนึ่งว่าเป็นตึกหรือเป็นรถแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาวิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเดดบอลน่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ อืม อะไรวะ
ดอนบอล
อเมริกันฟุตบอล
เดดบอลนี่ลุงเคยรู้จักไหม
ไม่ใช่ปลาแล้วก็ต้องออกนอกสนาม
เอาง่ายๆนะเกมเนี่ยมันมีหลายแบบ
โบราณเรียกชื่ออย่างเงี้ยเหรอเดดบอล
โบราณเรียกชื่อทำนองนั่นแหละ
โอ้ยเหี้ยโบราณเรียกชื่อ
โอ้ยเกมใหม่
มึง คุยกับกูเนี่ยอายุ50กว่าเนี่ยไอ้ห่าเดดบอลอะไรวะ
โอเคมากลับมาเข้าเรื่องราวนะ คือเกมนี่นะมันทำให้เรารู้สึกยังไงบ้างเกมนะมันช่วยเติมเต็มความต้องการภายในจิตใจบางอย่างซึ่งการศึกษาทางจิตวิทยานะครับผมได้พบว่าการเล่นเกมมันช่วยเติมเต็มอะไรรู้ไหมความอยากเก่ง
ไอ้ย
คือเติมเต็มความอยากเก่งการเอาชนะ
ความเป็นอิสระ
แล้วมันพอใช่พอเอาชนะแล้วมันก็เหมือนปลดปล่อยสู่อิสระพอเราเล่นเกมอันไหนจนแบบถึงด่านบอสจนชนะขั้นสุดยอดของมันปุ๊บเรารู้สึก
ชนะสักที
ชนะสักที
อิสระจริงๆเว้ย
ส่วนความอยากเก่งนี่ก็รู้กันนะพวกตีป้อมน่าจะรู้จักดีความอยากเก่งอะนะ
นะ
ไม่ว่าตีป้อมเลยยิงปืนน่ะ
จะตีป้อมยิงปืนนะครับผมนะเราทีมเรามา5 นะผม
ตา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 
ต้องบอกว่าบางคนนะทีมเรามา5นะศัตรูฝ่ายตรงข้าม5คนไม่พอสร้างในทีมด้วยอีกหนึ่งเป็นศัตรู6
เอ้ยมันต้องมีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าในทีม5คนน่ะมันจะมีคนหนึ่งที่แบบอ่อนที่สุดมันไม่มีหรอกมึงจะเก่งเท่ากัน5คนไม่มีใช่ป่ะมันจะอ่อนใช่ไหมพออ่อนที่สุดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นจุดอ่อนของทีมพอจุดอ่อนของทีมเสร็จปุ๊บเฮ้ยมึงทำไมอย่างนี้วะทำไมมึงช้าเออ
เดี๋ยวจุดอ่อนของทีม คุณคือจุดอ่อนของทีมเชิญค่ะ
ถูกกำจัดออกไปไม่ใช่
แล้วก็อย่างที่รู้กันนะที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะมันเกี่ยวข้องกับสังคมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมถึงแม้จะอยู่ในเกมก็เป็นสัตว์สังคมต่อให้เล่นเกมคนเดียวนะเชื่อไหมเล่นเกมคนเดียวก็จริงแต่พอเวลาเล่นไปสักพักแล้วเราติดด่านนี้ผ่านไปไม่ได้ต้องไปถามเพื่อน
หนึ่งไปถามสองเฮ้ยมีการช่วยเหลือกันแบบไหนได้บ้าง
แล้วในปัจจุบันนี้อยู่ในโลกที่มีอินเทอร์เน็ตพิมพ์โพสต์ไปในกลุ่มเกม
อ๋อทีมไปถามเฮ้ยทำไงวะ
อย่างเช่น เกม payday 2 นี่นะครับผมติดด่านนี้นะครับผมมีใครช่วยพาผมผ่านได้ไหม
อืม
อะไรแบบนี้นะฮะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่ามันสามารถฝึกความเป็นทีมขึ้นมาได้
มี community ใช่ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ฝึกภาษาด้วยเด็ก
ถูกต้องนะครับผม
เออเพราะว่า
ซึ่งต้องบอกงี้เลยนะอะไรเพราะว่าเลยลุง
อะเพราะว่ามันมีภาษาอยู่ที่อยู่ในเกมใช่ไหมต้องการเอาชนะก็ต้องเรียนรู้ภาษาให้ได้
ใช่ใช่เขาจะมีคำสั่งบอกมาเป็น
เออ
objective หรือภารกิจที่เราทำ
เออ
มีอะไรให้เราไปหามี quest มีนู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะ
เออ ก็ต้องพิมพ์ไวด้วยใช่ไหมปับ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 
ไหวพริบจัดๆเลย
ใช่ใช่ใช่ แล้วเกมเนี่ยนะต้องบอกอีกนิดนึงเลย
เออ
นี่ไหลบอกกันนะเนี่ย
เกมนี้มีข้อดีเยอะมาก
<laughs> โอเค เกมเนี่ยนะมีข้อดีเยอะมากข้อเสียก็มีเช่นกันอาจจะน้อยนะแต่ก็ถือว่ามี
อ้าวฉันว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องมี
แม่มึงบอกว่าบ้าแล้วมีข้อเสีย
<laughs>
โอเค
ทุกสิ่งในโลกนี้มันมี เหรียญสองด้านอยู่แล้วมีดีก็ต้องมีเสียใช่ป่ะใช่ป่ะ
รู้ไหมเกมอะไรเกิดขึ้นเกมแรกในอารยธรรมของมนุษย์
เกมอะไรวะ
Rock Rock Paper Scissors อะไรค้อนกรรไกรกระดาษ
อ๋ออันนี้นะสมัยก่อนบางทีเห็นในต่างประเทศเขามีเป็นนกเป็นกบอะไรก็ไม่รู้นะ
อันนั้นในประเทศที่เขาจะมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนกันไงแต่ว่าหลักสากลที่เราใช้อ่ะ
เออ แต่สุดท้ายมันก็บุบ
ค้อนกรรไกรกระดาษ
เออ
เคยมีจัดแข่งชิงแชมป์ด้วยนะชิงแชมป์ทัวร์นาเมนต์ด้วยนะต้องบอกเลยว่าไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดว่าประเทศใดเป็นประเทศเริ่มแต่มีการละเล่นในเนี้ยมาอย่างช้านานทั่วประเทศเขามีการเล่นแบบเนี้ยมานานมากแล้ว
จีนหรือเปล่าวะ
ก็ตอบไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่มีใครรู้
โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้น time machine ไปดู
นะขอให้เจอนะ
ย้อนเวลาเหอะ
โอเคครับผมนะถัดจากเกมเป่ายิงฉุบนะครับผม
เออ
ก็คือเกมกระดานนะมันมีอุปกรณ์มากขึ้นเกมกระดานเกมเศรษฐ
เกมเศรษฐีนี่นับ
ี
อ๋อ
ใครอยากจะรวยชนะสิ
เลย ฉันน่ะสิ
จำ
ชนะสิ
ฉันน่ะสิ
ได้สิ <laughs> มันมีเกมเศรษฐีเอาลูกเต๋ามาโยนใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วบางทีก็มีเกมแบบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้กระโดดกี่ขั้นมีตกเหวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เกมมันในงูไง
บันไดงูก็ด้วย
อ๋อเขาเรียกบันไดงู
ใช่
เออเออ
ใครไปถึงที่ก่อนคนนั้นชนะ
นะ มีหมากรุกมีหลายๆอย่างเลยอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบอร์ดเกมอารมณ์ประมาณเกมกระดานนั่นแหละบอร์ดเกม
อืม
มันมีอะไรไอเดียไอ้นี่ไอเดียเนี้ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเกมออนไลน์ของเกมไอเกมกระดานนี่แหละ
อ๋อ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 
โอเคครับผมนะฮะ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ข้างบ้านเขาก่อสร้าง
อ๋ออ๋อโอเค
เขาเก็บของ
เขาทำอาหารเขาทำอาหารเสียงกระทะป้องเป้งป้องเป้ง
ระฆังดังเลยเมื่อกี้
ตาหลิวล่วงตาหลิวล่วง
โอเคโอเค
ตาหลิวป่าโอเคแล้ว
เฮ้ย
อ่ะแต่หลิวอะไรอะ
ตาหลิวหลิวเตอหัวตาหลิวตาหลิว
เราตก
แต่หลิวตกลง
ตก โอเคครับผมมาถึงยุคนี้นะเลือกเกมเสียบปลั๊กกดปุ่ม
เฮ้ยตู้เกมสินะ
แก
ตู้เกม
กูตุ๊กกูเกมกูเกม
กู
เฮ้ยตู้เกมนะที่เล่นที่รู้จักเลยทีแรกมันจะก่อนที่เป็นตู้เกมใช่ไหมก็มีไอ้โกฟุตบอล
อ๋อใช่โก
ไอ้ตู้โกที่ไอ้ไม้บิดบิดอะเขาเรียกอะไร
ฮะ โกนี่มาก่อนเหรอ
พินบอล
วะ
อ่า
อือหือเขาเรียกว่าที่มันเป็นเล่นเป็นฟุตบอลเขาเรียกว่าตู้โกโต๊ะโกโต๊ะโก
เออ
โต๊ะฟุตบอลนะที่แบบว่ามีหมุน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 
เออไอ้พินบอลคนละอย่างพินบอลมันที่
อ๋อทีมบอลมันจะยิง
กดกดเออ
เรียกให้ถูกสิเรียกให้ถูก
ไอ้กดข้างๆเนี่ยแล้วมันก็มีลูก
ไม่ได้นะเรียกผิดเนี่ย
ไอ้นั่นแหละพินบอล
ไอ้ลูกเหล็กวิ่งขึ้นวิ่งลงเออ่
ใช
พอมายุคเกมตู้นะครับผมก็จะเริ่มแบบว่ามีเกมพัฒนามาตั้งแต่ตอนนั้นน่ะจนถึงตอนนี้หลากหลายอย่างเลย
แล้วก็พอมาเป็นพวกไอ้เกมในตู้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็มีเกมพวกแพ็กแมน
อ่า
บีวิง
มีดูมเกมดูม
ไอ้ที่เป็นเครื่องบินนั่นบีวิงไหม
บีวิงน่าจะผมจำไม่ได้นะภาพนึกไม่ออกก็เนี่ย
เป็นเครื่องบินลำหนึ่งแล้วเป็นกาแล็กซี่บีวิงอ่ะที่มันจะมีเครื่องบินมาแล้วเราก็ยิง
อ๋อ
แล้วพอยิงยิงอัน
เกมโต้
บ่งบอกอายุ
เออแล้วพอยิงไปโดนตัวไหนที่มันมีพลังปุ๊บก็จะได้ค้อนมาได้พลังเหวี่ยงมาได้พลังขยายเครื่องบินเป็น5ลำอะไรเงี้ย
นี่เริ่มนึกไม่ออกแล้วแหละโอเคเอาเป็นว่าเกมนะมันก็เริ่มตั้งแต่เกมภาพสีเดียว
อ่า
แล้วก็ค่อยๆมา2สี3สีพัฒนามาเป็น16บิตแล้วก็32บิตพัฒนามาเรื่อยๆมาไหนๆก็พูดมาทั้งหมดแล้วเพราะว่าเราโยงมาถึงดราม่าเขาเรียกว่าอะไรนะดราม่าที่เกิดขึ้น
ถามว่าอะไรก็โทษเกม
อะไรก็โทษเกม
เออ
มันก็จริงนั่นแหละ
ก็มันเกิดดราม่าที่ว่ามีคนเขาบุกไปไอ้ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมเล่าไปควัก
มีการเตรียมการ
เงิ นมาได้1,500เออเอาเงินไปเข้าธนาคาร400ไหมรู้จักออมใช่ไหมเพราะว่าต้องเก็บสะสมไว้แล้วก็เหลือ1,100เอาไปซื้ออาหารให้แมวเห็นไหมเป็นคนเมตตาปราณี
1,500 เกลียดความหวั่นไหวในตัวฉัน
ใจเกเร เกเรแล้วสิ
เออเสร็จแล้วก็มีวิธีด้วยนะ
<laughs> โอเค อืม
วิธีการยันแยบยนต์เอาบีบีกันไปทำเป็นปืนแต่เห็นบางสำนักข่าวบอกว่าเอากระสุนจริงใส่เข้าไปด้วยมันใส่ก็แล้วมันจะยิงได้ไหมวะ
ทีวีกันไม่น่าใส่ได้
บีกันไม่ใส่ได้นะ
เอออันนี้ก็ไม่รู้นะอ่านตามเนื้อข่าวมา
อ๋อ
อ่าก็สรุปให้ฟังเสร็จแล้วก็เอาชุดกับปืนเนี่ยไปซุกซ่อนทิ้งน้ำนะไม่รู้จะได้คะแนนเพิ่มเปล่าน่าจะเกมเนี่ย
เออ จริงๆฮะนะฮะ
อ๋อทำลายหลักฐานเนี่ย
ในเกมอะพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใช่ไหมสุดท้ายแล้วก็โดนตำรวจจับอยู่ดีเพราะแล้วเขาก็ไม่ขัดขืนไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเขาได้บอกอ้างว่าภรรยาไปแฟนเขาใช่ไหมแฟนเขา
แฟนเขาอ้างว่าคนเนี้ยชอบเล่นเกม payday 2
เย่
ฮะ เกมอีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> เกม ก่อนหน้านี้ก็มีเกม GTA
เฮ้ยแต่เกมเขามันปล้นธนาคารปล้นเงินที่เยอะเยอะ
ปล้นธนาคารแบบ
อ่าเรียน
ชอบไหมไอ้พวกแบงค์พัน
เลียนแบบเกม
อืม
ถ้าเกิดไม่มีเกมสมัยไม่มีเกมมันก็ยังมีการปล้นก็เลียนแบบหนัง
อ่ะ
สมัยที่ไม่มีหนังมันก็มีการปล้น
เรียนแบบอะไรเลียนแบบข่าว
เฮ้ย ข่าวได้ไง
<laughs>
อ้าวสมัยก่อนที่ไม่มีหนังสมัยนู่นน่ะเขาก็มีโจรมีอะไรกันอยู่ไงแสดงว่า
ไอ้พวกเสือใบเขาเลียนแบบอะไร
<laughs> คือใช่พวกที่
เกม
ชอบลักชิงวิ่งราวหรือปล้นหรือเอาเปรียบคนอื่นอันเนี้ยมันเป็นนิสัยส่วนตัวกับสิ่งแวดล้อมเกม
หรือเสรีภาพ
เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมแต่มันจะมาบอกว่าทั้งหมดมันไม่ใช่มันอยู่ที่จิตใจของเขาเป็นพื้นฐานด้วย
อ่ะต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเกม Payday 2เนี่ยนะฮะเป็นเกมที่เราต้องวางแผนในการจะไป ปล้นนั่นแหละครับพูดถูกแล้ววางแผนเตรียมคนเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เล่นได้ทั้งหมด4คนนะครับ วางแผนให้ดีๆครับผมเพื่อไปปล้นจะบู๊แหลก
อืม
แบบมันๆก็แล้วแต่นะครับผมแต่ว่าเหตุการณ์นี้คงจะไม่มันแล้วนะผมเพราะโดนรวบไปแล้วนะครับผมเป็นคนมัดผมไปเลย
อืม
ฮะ เขารวบไปแล้ว
เขารวบผมไง
นะรวบผม
แต่นี่ PD เขาไม่ได้เข้าใช่ไหม
จะเป็นคนเรียบร้อยผมไม่ยุ่งอีลุงตุงนางแล้ว
ผมไม่ยุ่งโดนรวบผม
PD ไม่ได้เข้าใช่ไหม
คือก็อย่างที่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นเกมในแมตช์เกม
อ่า
แต่ก็จากที่ทุกคนทราบกันดี ว่าถ้าเราเล่นเกมปล้นเราต้องไปปล้นถ้าอย่างนั้นเราเล่นเกมบริหารประเทศเราจะได้เป็นนายก
เฮ้ย
เออเหี้ยทำไงวะ
เล่นอย่างนั้นจะไปเล่นเลยอะ
ทุกคนเป็นนายกกันหมดเลย
เล่นเกมทำอาหารเชฟ เข้ามาแล้วเล่นเกมขับรถแท็กซี่รับรองฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออ
ผมโบก
<laughs> มีอะไรอีก
แต่
รถครับ
ไหม
เอายกตัวอย่างนะ
เออ
มีบุคคลหนึ่งที่เล่นเกมเดียวกัน
อืม
เขาไม่ไปปล้นเขาหาตังค์
เออ เออ
เออเอายกตัวอย่างฮาร์ดล็อกเกอร์เอาไง
โอ้ยคน
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ขณะนี้คุณกำลังรับชม Payday 2 นะฮะ แล้วสิ่งที่เรากำลังจะทำเดี๋ยวนี้คือการปล้นร้านเครื่องเพชรนะครับ
ดังเลยนะ
สวัสดีครับผมเอกฮาร์ล็อกเกอร์
เออเล่นเกมนี้ไหม
วันนี้จะมาเล่นเกม
เล่นเกม Payday 2ไหม
เล่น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 
เล่น
อ้าวปล้นไหม
ก็ไม่ปล้นนะ
แสดงว่ามันอยู่ที่จิตสำนึกของแต่ละคนเว้ย
แล้วพี่มีคนใดคนหนึ่งพี่เบ
มี
ก็เล่นไหม
พี่เบ
เออ
เยอะแยะเหล่ายูทูบเบอร์ที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยนะมีเยอะมากที่เล่นเกมนี้เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นกระแสด้วยเพราะเล่นกันได้4คนแล้วก็เป็นอะไรความชิบหายอีลุงตุงนังก็อยู่ตรงนั้นแหละครับว่าจะทำภารกิจผ่านหรือไม่ผ่าน
เออ แล้วก็มีหลายคนที่แบบ ภาษาอังกฤษเริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้นก็จากเกมนะ
ใช่
ทั้งที่แบบก็ไม่ได้เรียนบางคนจบแค่เรียนแค่ป .4 แต่ชอบเล่นเกมดูไปดูมาอ้าวมันพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยเว้ย
ใช่มีความสามารถ
ก็เหมือนกับคนที่แบบ วินมอเตอร์ไซค์เงี้ยพูดภาษาอังกฤษได้เพราะว่าเจอพวกฝรั่งที่สถานที่ท่องเที่ยวบ่อยๆฮะพูดภาษาอังกฤษได้
อ่า
ใช่
มันเป็นการเรียนรู้ภาษาเป็นการฝึกสมาธิ
อ่า
เป็นการฝึกการทำงานเป็นทีมเวลาไปอยู่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยปุ๊บเข้าทีมได้รู้จักว่าตรงไหนใครถนัดตรงไหนใครอ่อนอ่อนดอยจะได้ช่วยกัน
ใช่ โอเคโอเคมา
สรุปข้อดีข้อเสียเนี่ยออกมา
สรุปแล้วนะผมลุงวิเคราะห์แรงจูงใจหน่อยสิว่า
อ่า
อ่า
มันเป็นอะไรกฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์พอหรือไงหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรที่แบบ
เออ เอ้ยอะไร
มันมีที่ต้องชี้วัดมีอะไรที่ต้องพูด
นี่ไง
เออ
จำท่านี้ไว้เลยนะ
บรรทัดฐาน
ทำไมสีนักร้อง
อ่า
เดี๋ยว
<laughs>
ท่านี้คุ้น
เอา
อันนี้คุณอันนี้คือทุกอย่างมันจะต้องมีแรงจูงใจไม่ว่าเราจะทำอะไรที่เรากินข้าวเพราะเราหิว
ว่าอ่ะ ถูก
ถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่กินเราโออิ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ดิ
มันมีแรงจูงใจอันเนี้ย จากเกมใช่ไหม อาจมีส่วนปฏิเสธไม่ได้เพราะว่ามันจะมีการลอกเลียนแบบมีแรงบันดาลใจบางอย่างจากเกม
อ่า
แต่ก็อย่างที่บอกไงมีคนที่เล่นเกมเหมือนกันอ่ะอีกคนหนึ่งหาเงินเข้ากระเป๋าใช่ไหมอีก
แต่บางคนนิสัยติดตัวเขา
อันนี้เขาก็หานะหาได้1,500
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่บางคนนิสัยเขาชอบติดตัวนะแบบชอบขโมยต่อให้เขาจะมีเงินแล้วเขาก็ยังขโมย
อ่ะ ลุงยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างเลยเออมันก็มีดาราดังอะรวยโห รวยแบบมหาศาลเลย
เขาคือใคร
ใช่
ปารีสฮิลตัน
อ่าไอคนที่ร้องเพลงไอ้นั่นน่ะคิงตัน
ใช่ไหม ปารีสฮิลตันเป็นไอ้พวกเป็นนางแบบ
นาง
เป็นดารา
อ๋อนางแบบ
แบบนะ
เป็นนางแบบ
เหรอที่ว่าผู้ชายคนนั้น
อ่ะเขาเป็นนางแบบไฮโซ
อีกคน
ของอเมริกา
อ๋อ
พ่อเขาเป็นเจ้าของโรงแรมใหญ่โตหรูหรา
อ่ะ
ถูกจับ
ข้อหา
ข้อหาไปขโมยของในห้าง
มีเงินไหมตัวเขามีเงิน
ติดนิสัยไง
มีเงินโคตรรวย
ไม่ได้เดือดร้อน
มันเป็นชอบความตื่นเต้นของส่วนตัวเลยถึงไม่เล่นเกมไม่อะไรก็เป็น
อ่ะ
อันเนี้ย
ขอหยิบแบบไม่ต้องขอไง
มันตื่นเต้นมันตื่นเต้น เออ
อย่างนี้เลยอ่ะ
ตรง เออแต่อีกอย่างหนึ่งนะอ่ะ
เออ
สมมติว่าเราเล่นเกมเป็นหมอแล้วเราอยากรักษาคน
เออ อืม
อุ้ย
เราไปทำได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไรเพราะว่าหมอเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะผ่าแล้วรู้สึกว่ากูจะผ่าแล้วกูทำให้เขาตายใช่ป่ะ
ใช่
แล้วมันมีกฎเกณฑ์ว่าต้องจะเป็นหมอเนี่ยเป็นไม่ได้ง่ายๆต้องมีใบอนุญาตนู่นนั่นนี่เหมือนกัน
ใช่ต้องมีใบอนุญาตก่อน
แต่ถ้าเกิด ลองดูถ้าเกิดแกจะไปบุกไอ้ร้านสะดวกซื้อเนี่ยแกต้องขออนุญาตมีใบอนุญาต
เออต้องมีใบอนุญาตก่อนถึงจะเป็นได้
<laughs> ใช่ไหม คือขั้นตอนการเดินเข้าไปไอ้เนี่ยมันง่ายไง
อืม
มันง่ายแล้วก็กฎหมายในการตามตัวอะไรต่างๆแล้วก็ตัวอย่างในสังคมเนี่ยมีหลายคนที่ทำผิดเห็น แต่
แต่
ยกฟ้องมั่งอะไรมั่งนี่ไงก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเล็กๆน้อยๆไอ้ตรงนู้นก็ไม่เป็นไรหรอกไอ้ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นความรู้สึกที่ซึมลึกไปในจิตสำนึกของประชาชนเรียบร้อยแล้วดูนาฬิกาซะก่อนยืมเพื่อนมา
เฮ้ยเดี๋ยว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 
รู้เท่าไม่ถึงการ
อ๋อ
เรือดำน้ำไม่มีแล้วถ้าเกิดว่าผมนี่ผมเล่นเกมตีป้อมเนี่ยแล้วผมจะมีปัญหากับใครไหมเนี่ย
เฮ้ย อ้าวชิบหายแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แบบเล่นLOL League of Legends ROV
อ่า
ตีป้อมอย่างเงี้ย
ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ที่จิตสำนึกแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะ
ตอนนี้เขาเป็น008แล้วนะ
เหมือนที่เราพูดตอนแรกใช่ไหมลุง
ถูกต้อง
มนุษย์ถูกสาปให้มีเสรีภาพ
ใช่เสรีภาพเนี่ยมันทำให้เราคิดไปตามใจเราเองเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันคือเสรีภาพเราคิดอย่างนั้นตลอด
เออ
ถูกหรือผิดเราก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
แต่ว่าเราทำตามที่ใจเราต้องการตลอดเลย โอเคคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม
ใครที่รู้ตู้ไอ้พินที่
ไอ้ตู้เนี่ยสรุปมันเรียกว่าอะไรนะ
มาบอกคอมเมนต์ด้วย
พี่มาบอกกันหน่อยนะไอ้ที่ว่ามันมี
อยากรู้มากเลย
ลุงเรียกว่าตุโก
อ่า
สมัยลุงเรียกตุโก
โอเคงั้นปิด
โต๊ะบอลโต๊ะบอล
โต๊ะบอล
เฮ้ยเดี๋ยวโต๊ะบอลนี่มันขึ้นควบรูปป่ะ
ครึ่งควบลูกเฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่โอเค
โอเค
แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ